สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XOBAZJr นะครับผมนะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม THE SPIKE VOLLEYBALL ในมือถือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีแรกก็จะเลิกเล่นแล้วก็เลิกเล่นแล้วนี่หว่า แต่ว่าวันนี้ผมมา ลองกลับมาเล่นดูนะครับ ว่าแบบเอ้ยมันยังเล่นยากอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วไง เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นเกมนี้เนี่ยผมเติมนะ ก็ถึงมีตัว A บวกเนี่ยเยอะมากเนี่ย คือทุกตำแหน่งผม A บวกหมดนะ แต่ว่า คือ rank S เนี่ยผมสุ่มหายังไงก็ไม่เจอว่ะ แต่พอผมไปดูใน community เนี่ยเขาก็บอกว่าเกมนี้นะครับไม่มี rank S นะครับผมนะ คือยังไม่เอา rank S เข้ามานะ มีแค่ rank A บวกนะครับผม นี่นะครับผมนะคือผมไม่อยากเล่นตำแหน่งอื่นบ้างว่ะแม่งเล่นในมือถือแล้วแบบ เล่นแค่กี่ตำแหน่งเอง เล่นแค่ตำแหน่งเดียว ซึ่งมันแบบว่า น้อยมากอ่ะ มันน่าเบื่อนะ เล่นแต่ตำแหน่ง wing spiker เนี่ยนะครับ คือส่วนตัวผมชอบเล่นในมือถือมากนะ เพราะว่ามันไวกว่าในคอมนะ คือในคอมเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบว่าแอนิเมชันอะไรเงี้ยมันจะมีความช้านะครับผม โอเค ชึบ ฮึบ โอ้โห เนี่ย คือมันดูไวเห็นปะคือเกมมันดูเล่นไวอะ ฮึบ เดี๋ยวผมจะลองดู เดี๋ยวลองดูหน่อยดีว่าเนี่ยมันสไลด์ก็สไลด์ไม่สไลด์รับลูกยังสไลด์รับลูกไม่ได้เลยอะ คือมันเล่นลำบากอะ ผมอะถ้าเล่นในคอมถ้าใครที่ติดตามผมจะรู้ว่าผมชอบสไลด์ลูกนะ แบบไม่ได้เอาตัว Special Position มาไม่เป็นไรเดี๋ยวตาหน้าก็ได้ คือผมมาชอบเล่นแบบ สไลด์รับลูกอะซึ่งมันก็ทำให้ผมแบบว่าเล่นง่ายขึ้นแต่ในมือถือแม่งเล่นไม่ได้เว้ยคือแม่งสไลด์ไม่ได้อะเนี่ยผมจะลองสไลด์แล้วมันก็ไปข้างหน้าเนี่ยเพื่อ ฮึบ ผมจะสไลด์ไปข้างหลังก็ไม่ได้แม่ง โอ้โหเกือบแล้วกู โอ้โห คือมันเล่นยากนะผมไม่ค่อยถนัดด้วย จ้าเรียบร้อย ชิวอ่ะ คือทีมผมมัน A บวกไงมันก็เลยเล่นง่ายนะครับ แต่ถ้าไปเจอพวกทีมชุดดำเนี่ยผมก็จะเล่นลำบากอยู่เหมือนกันนะ มันทีมชุดดำเล่นลำบาก แล้วก็ทีม All Star ด้วยผมก็เคยผ่านแล้วนะถ้าใครติดตามผมมานะครับ คือผมเคยผ่านด่าน19แล้วนะในมือถือนะครับเล่นให้ดูด้วยนะไม่ได้แบบว่าถ่ายแคปภาพมานะเล่นให้ดูด้วยนะลองไปหาดูได้นะครับผม search แบบผ่านด่าน All Star ก็น่าจะเจอช่องผมแล้วมั้ง เล่นให้ดูแล้วนะครับผมแต่ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเทคนิคคืออะไรวะ น่าจะเพราะว่าผมบล็อกได้แต้มมั้ง ลืมจำไม่ได้ละ แต่จำได้ว่าผมใช้ตัวหลักๆที่ทำให้ผ่านเนี่ย Special Position ครับผมนะตำแหน่งนี้ผมอัพ stat เวอร์มากเอ้ย สไลด์รับลูกได้ว่ะ เมื่อกี้ผมสไลด์รับลูกไงวะ ฝึกอยู่ <laughs> ได้แต้มด้วยไอ้เหี้ย ถ้าผมสไลด์รับลูกแบบ ในมือถือเป็นผมก็อาจจะกลับมาเล่นได้เหมือนกันนะเพราะว่าก็เบื่อผมอยากหาเกมกีฬาอะไรอย่างนี้เล่นบ้างนะซึ่งเกม THE SPIKE เนี่ยผมก็ชอบมากแต่ว่าในคอมนะ คือในมือถือผมแบบมันหาเกมดีๆยากครับผม ฮึบถ้าไม่นับเกมบอลเกมบาสอะไรเงี้ยมันไม่มีเกมกีฬาอะไรแล้วนอกจากแค่เนี้ย <laughs> มีอยู่แค่เนี้ย นะครับผมนะคือต่างประเทศใน ประเทศแถวยุโรปมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเขาจะนิยมพวกบอลบาสแล้วก็ลูกรักบี้อ่ะกีฬารักบี้อ่ะเขาจะฮิตพวกกีฬาพวกนี้ซะมากกว่านะเราก็จะเห็นเกม พวกนี้ซะเยอะนะครับผมนะเมื่อก่อนนี่อะไรนะแบดเกมแบดตีแบดเขาเรียกว่าอะไรวะ เทนนิสเหรอ เทนนิสนี่เยอะมากเมื่อก่อนนี่ตั้งแต่10 ปีที่แล้วนี่คือมีแล้วว่าเกมเนี้ยคือมีก่อนเกมฟุตบอลอีกนะ เพราะว่าฟุตบอลเนี่ยมันไปบูมใน PlayStation มากกว่าส่วนเกมแบดเนี่ยมันมาบูมในมือถือมั้ง แล้วจากนั้นก็มีตีกอล์ฟมั้งตีกอล์ฟเนี่ยฮิตมากโคตรฮิต แต่ว่า VOLLEYBALL เนี่ยไม่มีเลยครับผม ไม่มีเลยนะเกม VOLLEYBALL นะฮะคือกว่าจะมาเนี่ยปีเนี้ยกว่าจะมีนะเพราะว่ามันตามกระแส HAIKYUU ไง แต่มันก็แน่นอนครับผมนะมันดังในญี่ปุ่นนะเกม VOLLEYBALL ส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นลิขสิทธิ์ HAIKYUU เนี่ยมันเป็นลงที่ญี่ปุ่นเว้ยซึ่งเกมนั้นก็เจ๊งไปแล้วด้วยนะ มันเป็นเกมแนวตั้งครับผมนะมันก็ไม่สนุกหรอกพูดตรงเกมเลยเจ๊งด้วยแหละ ผมก็ว่าจะรีวิวด้วยนะแต่ว่าพอไป search หาก็คือเกมปิดตัวไปแล้วนะ โอ้โหเล่นแม่งเล่นยากว่ะแบบ คือมันควรจะเหมือนในคอมนะแต่ในคอมเกมเสียตังค์ไงมันเลยเล่นง่ายกว่าอันนี้เกมฟรีนะ คือผมยอมแบบอยากให้แม่งทำเวอร์ชั่นเกมเนี้ยเวอร์ชั่นแบบว่าเสียตังค์มาให้หน่อยได้ปะเดี๋ยวกูจะซื้อเกมมาเล่น ไม่ต้องมานั่งแบบ เขาเรียกอะไรฟาร์มยากแบบเนี้ยแต่ว่าไม่น่าจะ เขาไม่น่าจะทำนะเพราะว่าคือมันมีระบบเติมด้วยไง ยังไงถ้าเขาทำเกมเสียตังค์คนแม่งก็ไปซื้อเกมเสียตังค์ดีกว่ามาเล่นเกมฟรีถูกป่ะเพราะว่ามันค่าใช้จ่ายมันน้อยไง แค่เติมครั้งเดียวก็ไม่ต้องเติมอีกแล้วใช่ปะล่ะถ้าสมมติเป็นเวอร์ชันเดียวกับในคอมนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในมือถือก็เวอร์ชันก็เป็นอย่างนี้แหละผมว่า ก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ สายฟรีก็เล่นยากครับผมสายเติมก็จะไวหน่อย นะครับเกมนี้นะในมือถือนะ ย้ำว่าในมือถืออย่างเดียวนะในคอมมันเล่นง่าย คือหาลูกวอลเล่เนี่ยแบบวันละ300-400ลูกอะถ้าขยันหน่อยก็วันละ1,000ลูก เฮ้ยสไลด์รับลูกเริ่มชินแล้วนะ เริ่มสไลด์รับลูกได้แล้ววะ คือผมก็แบบ คือมันยากกว่าในคอมอีกอะในคอมสไลด์ยาก เอ้ยในคอมสไลด์ง่ายพูดผิด ในมือถือมันสไลด์ยาก ลิ้นพัน ชุบ คือข้อดีของการสไลด์รับลูกนะฮะอย่างเงี้ยวึบไหนเขียวเอ้ย <laughs> มันพุ่งไปข้างหน้า คือมันจะทำให้เราไม่เสียโล่ครับผมแล้วมันก็จะทำให้เราแบบว่า ไม่ คือโล่ไม่แตกอ่ะอึ๊ชนี่อะไรสไลด์รับลูกได้แล้วเว้ย นี่ไง คือมันจะทำให้เราไม่เสียโล่นะเวลาฝั่งตรงข้ามตบมาเนี่ยเราจะรับลูกได้ทุกลูกเลยโดยที่เราไม่แบบไม่ต้องกลัวแบบเสียเนี่ยมันเป็นอะไรวะ แม่งเอ้ยสไลด์แล้วมันเป็นสไลด์พุ่งไปข้างหน้า คือผมต้องถอยแบบถอยไปไกลจะนี่ไกลเกินด้วยเฮ้ย ฮึบอึชเนี่ยอย่างเงี้ย ฮึบ เอ้ยนี่ไงเนี่ยสไลด์รับลูกแบบเนี้ยมันจะ เร็วกว่าไงโอ้โหโดนบล็อกไอ้เหี้ยเอ้ย เริ่มโหดนะฝั่งนู้นนะ อึชเอ้ยสไลด์รับลูกได้ว่ะ ไม่ธรรมดา โอ้โหเนี่ยโคตรหนักแน่นเลยนะ ฮึบ อึชโอ้โหเป็นไง ไม่พูดเยอะ อึชโอ้โหเป็นไงล่ะ โอ้โหเป็นไง ฮึบอือหือแต่ชิบหายแล้วไงโอ้โหทัน อึช อึบ โอ้เอาตบไม่โดนเออจะเลยละโยม เฮ้ย ไม่นะ โอ้โหนั่นไง ตัวเซตมันสไลด์รับลูกให้เราแล้ว เราสไลด์ไม่ได้นะฮะ ตัวเซตสไลด์ได้เอ้ยเนี่ยมันไปข้างหน้าไอ้เหี้ย ยากว่ะโอ้โหตบได้ไงวะ คือส่วนใหญ่ตบแบบนี้มันจะตบไม่ถึงนะตบถึงเฉยเลยคือแรงเอบวกนะมันก็โหดแหละ โอ้โหโอ้ยฝั่งนู้นมันถึกไปละโอ้โห เกิน ขอแต้มนี้เถอะโอ้โหไม่ไปวะ โอ้โหเรียบร้อย อีก4แต้ม ขอได้แต้มเลยปะ โอ้โหไม่วะ เซโนโอ้โห ฮึบ นี่เหรอ นี่ไง เดี๋ยวผมจะเล่นยันจบทัวร์นาเมนต์เลยนะจะดูว่ามันได้ลูกบอลเล่เท่าไหร่ โอ้โห ฮึบผมก็จำไม่ได้ละจะดูจะคำนวณนะครับผมว่าแบบมันยังในมือถือมันเล่นง่ายหรือเล่นยากกว่าในคอมขนาดไหนนะ โอ้โหได้แต้มฟรีว่ะ ฮึบ โอ้โหไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอาได้แต้มโอ้สวย ขอเสิร์ฟแบบได้แต้มโอ้โหแม่งเสิร์ฟแบบนี้ไม่น่าได้แต้มว่ะ เฮ้ย โอ้โหสวย อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ สวยชนะ อ่ะ ตาสุดท้ายแล้วครับผม มาครับผม ตาสุดท้ายจะเป็นยังไง นี่ทีมอะไรเนี่ย B เราอ่านไม่ออก เฮ้ย เสื้อแบบนี้ นั่นไง คือผมจะสไลด์รับลูกไง แม่ง เอาคืน เอาคืน เฮ้ย โอ้โห เป็นไงล่ะ เอาคืน นี่ไงเรา ปิว ปิว เสิร์ฟทีมือหัก อื้อ นี่ไง โอ้โห บังอาจมาทำให้ข้าเสียหน้า นี่ ต้องอย่างนี้ นี่ ยังไง เล่นลูก นี่ไง เอาคืน ข้อหาทำให้พวกฉันต้องเสียหน้าเนี่ย คนดูเต็มเลยเห็นปะ นี่ไง เดี๋ยวมึงจะสไลด์ทำไมอ่ะ ตบ ถ้าได้ยินเสียงเพื่อนผมต้องขออภัยนะ เพื่อนผม ผมเปิด Discord ค้างไว้แล้วลืมปิดเสียง ฮึบ ไม่รู้ว่าเข้าไมค์หรือเปล่า เสียงเพื่อนมันคุยดังใช่ไหมเลย เนี่ยผม แล้วประเด็นคือมัน <laughs> ผมใส่หูฟังด้วยนะ มันเสียงดังทะลุหูฟัง ไอ้เหี้ย เป็นไปได้ อ๋อ ดู เฮ้ย นี่ไง เหลี่ยม กูเหลี่ยม กูเหลี่ยม นี่ไง จะว่าไปแล้วก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย โหดกับทีมกากๆอ่ะ ชึบ เซโน โอ้โห มันชิวจังเลยว่ะ มันชิวจังเลย โอ้โห โอ้โห ขอโทษ เฮ้ย นี่ไง โอ้โห รู้ทันเว้ย รู้ทัน นี่ไง เดี๋ยวรอบนี้เราให้ตัว middle blocker ตบทำแต้มบ้างไหม แต่ว่าจะทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแบบ มันจะพันกันนะ เขาเรียกอะไรนะ เวลาเรารับลูกอ่ะ มันจะแบบทับกัน ว่าฝั่งนู้นเสียแต้ม เอ้ย โอ้โห นี่ไง เมื่อกี้มึงทำแต้มได้เหรอ นี่กูทำคืน กูทำคืน นี่ 2แต้มเน้นๆจากการบล็อกว่ะ ขออีกแต้มหนึ่ง โอ้ย ได้เฉยเลย ฝั่งนู้นแม่งตบผ่านเราไม่ได้ครับ เราคือกำแพงเพชร โอ้โห นี่สไลด์รับลูก โอ้โห เป็นไงละมึง ทัชเอาอ่ะ เพื่อนผมเรียกด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่านะ แต่ถ้าไม่ได้ยินก็ดีละ แต่ถ้าได้ยินก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันอาจจะรำคาญนิดนึงเนาะ ผมลืมปิดเสียง เฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย นี่ไง เออ เอาเดี๋ยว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 โอ้โห เวน กระโดดต่ำมาก เผลอกด เฮ้ยอ่ะ จะสไลด์รับลูกสักหน่อย เฮ้ยอ่ะเพราะว่าถ้าเราสไลด์รับลูกได้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น middle blocker ตบแทน เฮ้ยอ่ะ คือ เมื่อไหร่กูจะได้แต้มเนี่ยนี่มัน นานไปแล้วนะ โอ้โหเป็นไง ได้หรือยัง ได้หรือยัง ฝั่งตรงข้ามนี่ถ้าพี่เปรียบเทียบเหมือนเนโกมะนะ ชึบ เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนทรงผมนิดหน่อยนี่ก็เนโกมะละอ่ะ ครั้งสุดท้ายขอเสิร์ฟสวยๆโอ้โหแม่งไม่เสิร์ฟแบบไอ้นี่เลยวะ เสิร์ฟธรรมดาอ้าวชนะเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูดิว่า VOLLEYBALL มันได้เท่าไหร่วะ อ่ะดูครับ ถ้าสมมติท่านผู้ชมจะหาลูก VOLLEYBALL อ่ะดูซิ จะเหนื่อยขนาดไหนฮะ ห้าเหรอถามจริงเฮ้ยห้าลูก ห้าลูกจริง เดี๋ยวนะผมก็จำไม่ได้แล้วมันได้น้อยขนาดนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ คือในคอมเนี่ย โอ้โหสองตาก็สุ่มได้ทีหนึ่งเลยนะ40ลูกนะมากกว่า40ลูก45ลูกเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ คือถ้าเล่นจบทัวร์นาเมนต์ได้45ลูกในมือถือได้5ลูก แล้ว5ลูกเนี่ยหมายถึงคือต้องเล่นจบทัวร์นาเมนต์ด้วยนะ คือจบทัวร์นาเมนต์แบบชนะทัวร์นาเมนต์เลยแบบเป็นชิงแชมป์ถ้วยเลยอะ ได้มา5ลูกเองเหรอวะ คือถ้าสมมุติจะหาลูกบอลเล่ที่ง่ายที่สุดสำหรับผมก็คือไอ้ที่ดูโฆษณาใช่ป่ะเคยทำคลิปบอกไว้อยู่ดูโฆษณาเนี่ยมันจะได้ลูกบอลเล่เยอะต่อวันนะมันก็จะได้แบบ ไม่เหนื่อย โอ้โห แม่งเอ้ยคือมันก็เล่นยากจริงนะเข้าใจนะคนที่เล่นในมือถือก็อาจจะลำบากหน่อยแต่ว่าถ้าเล่นเอาสนุกสนุกเนี่ยไม่ได้สนใจว่าแบบต้องโหดต้องแรงนู่นแรงนี่แรงนั่นอะไรเงี้ยเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็โหดเองแหละไม่ต้องรีบนะแต่คือได้แค่5ผมก็โหเหนื่อยแทนเลยว่ะผมเล่นไปได้ยังไงวะเมื่อก่อนเพราะว่าตอนเกมเปิดมาใหม่ๆผมจำได้ว่าแบบผมนั่งเล่นทัวร์นาเมนต์เนี่ยวนแบบโอ้หลายตามากกว่าจะสุ่มได้2ทีอ่ะ แล้วก็มาลงคลิปสุ่มมั้งถ้าจำไม่ผิดโอ้โห มันลำบากจริงนะงั้นก็ใครที่เล่นในมือถืออยู่ก็ผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมนะคือผมก็บอกไว้ก่อนว่ามันยังไม่มี rank S นะถ้าใครจะเก็บลูกบอลเอาไว้ก่อนก็ได้อนาคตอาจจะมีตัว rank S เข้ามาก็ได้นะหรือว่าถ้าใครที่แบบยังไม่มี rank A บวกเนี่ยก็สุ่มหาไปก่อนก็ได้นะถ้าสมมุติว่า ทำจนครบหรือว่ามี rank A บวกครบทุกตำแหน่งแล้วเนี่ย จากนั้นก็ค่อยไป รอพวก rank S ก็ได้นะผมไม่รู้ว่ามันจะเอาเข้ามาตอนไหนนะหรืออาจจะไม่เอาเข้ามาเลยก็ได้แต่ว่าตัวเกมเนี่ยหลังๆเริ่มมีการอัปเดตนะก็อาจจะมีตัว rank S เข้ามาก็เป็นได้ ก็ต้องรอติดตามนะครับผมนะ เดี๋ยวผมไปเช็คหน่อยได้ป่าวว่า มันมีเอฟเฟกต์กระโดดหรือเปล่าวะไอตัวเนี่ยเดี๋ยวผมลองเล่นทัวร์นาเมนต์ดูนะ ลองดูครับ อึ๊บ นี่ เพราะว่าตัว One Point Blocker ผมเนี่ยมีกระโดดค่อนข้างจะสูง คือสูงกว่าในคอมอีกนะ กระโดดสูงกว่าในคอมอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีเอฟเฟกต์กระโดดนะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับผม เซโน เนี่ย One Point Blocker เนาะ มันก็จะเน้นบล็อกนะครับผม บล็อกง่าย อึ๊บ โอ้โห นี่ไง ผมจะสไลด์ไปข้างหลังมันดันสไลด์แบบเนี้ย คืออะไรวะ โอ้โห ไม่มีเอฟเฟกต์กระโดดว่ะ โอเค พอ ผมขี้เกียจเล่นละ งั้นวันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนละกันนะครับผมนะ See you again goodbye ครับผม